แฟนทั่วโลกแห่ส่งกำลังใจ ลิซ่า Blackpink ติดโควิด กักตัวเจนนี่โรเซ่จีซู สื่อเกาหลีรายงานว่า วาย จี Entertainment ต้นสังกัดเผย ลิซ่า Blackpink ติดโควิด สามสมาชิกเข้ากักตัวตรวจหาเชื้อแล้วของวง Blackpink เปิดเผยว่าลิซ่าสมาชิกของวงติดเชื้อโควิดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน โดยสมาชิกของวงทั้งสามคนได้เข้าตรวจหาเชื้อและกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแฟนคลับชาวไทยส่งกำลังใจให้ลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ